السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. พี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธา พี่น้องที่รักที่มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้อง ชาวรอมฎอน ที่ มีเกียรติทุกท่าน รายการที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ นะครับเป็นรายการที่ออกจาก นิด้า Channel นะครับ ซึ่งเป็น ช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะติดตาม รายละเอียด ข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระที่เป็น ประโยชน์แด่ตัวท่านเอง แด่ ท่านทุกคนนะครับที่ ร่วมรับชมรับฟัง อยู่ในขณะนี้และก็สามารถที่จะ ดูย้อนหลังได้เช่นกัน พี่น้องครับ นิด้า Channel โรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์ เป็นโรงเรียนที่ ถูกก่อตั้งขึ้นมา เป็นเวลาประมาณสิบสามปีนะครับโดยประมาณ นะครับ และเป็นโรงเรียนเอกชนสามัญ บูรณาการอิสลามครับพี่น้องครับ นี่คือ เป็นโรงเรียนที่ ถูกก่อตั้งขึ้นมานะครับ เหมือนที่นำเสนอไปเมื่อตะกี้นะครับก็คือประมาณสิบสามปี นะครับและก็ ใช้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับเป็นโรงเรียน ที่อะไรครับ ที่เรียนรู้สอน นะครับ ด้วยวิชาสามัญนะครับและก็บูรณาการอิสลามไปด้วย ซึ่ง นะครับให้สอดคล้องกับ ภูมิปัญญาท้องถิ่น สอดคล้องกับบริบทของ พี่น้องมุสลิมนะครับที่อยู่ใน อำเภอละงู ของเรานะครับ ครับก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับซึ่งโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับ ก็ได้ทำการสอนเรียนนะครับเปิดสอนมาตั้งแต่ นะครับ เวลา ที่ผ่านมานะครับเหมือนที่บอกไปเมื่อตะกี้ นะครับ แล้วก็ได้ ผลิตนะครับ นักเรียน ออกไป หลายรุ่นแล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ มีความสามารถที่จะ ไปต่อยอดที่มหาลัยที่สถาบันอื่นๆได้ นะครับมากมายเช่นกัน นะครับเหมือนดังที่พี่น้องได้รับรู้ในข้อมูลข่าวสาร นะครับ ครับพี่น้อง นะครับผู้ปกครองนักเรียน นะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ นะครับผมอยากจะเรียนให้ นะพวกท่าน นะครับได้รับทราบนะครับเบื้องต้นว่า นะครับ นิด้านะครับเป็นคลินิกชุมชนแห่งการเรียนรู้ครับ นะครับ ผมอยากจะนำเสนอในเบื้องต้นนะครับ โดยภาพรวมเบื้องต้นว่า นิด้าเป็นคลินิกชุมชนแห่งการเรียนรู้ นะครับ เราเปิดสอนนะครับ ตั้งแต่บริบาล นะครับ อนุบาล หนึ่ง สอง สาม ประถมนะครับป หนึ่ง ถึงป หก แล้วก็มัธยมม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ สรุปได้ว่าโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับเป็นชุมชน แห่งการเรียนรู้ครับ ในอันนี้ก็คือ ที่เราได้รับรู้รับทราบ ในโรงเรียนนั้นมีหลักสูตรแปดสาระ นะครับแปดสาระ แล้วก็เรา มี คุณสมบัติพิเศษด้วยนะครับที่ ผู้ปกครองนักเรียนกำลังใช้บริการท่านกำลังใช้บริการเรากำลังให้บริการท่านอยู่นะครับ ในเรื่องของอะไรครับนอกจากหลักสูตรแปดสาระแล้ว <coughs> ก็คือ นักเรียนลูกๆนักเรียนของเราสามารถที่จะ เอ่อ เข้าสู่ ประชาประชาคมอาเซียนได้ใช้ภาษานะครับ ภาษาไทย อย่างถูกต้อง นะครับภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง ภาษามลายู อย่างถูกต้อง นะครับแล้วก็ภาษาอาหรับด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมอยากจะเรียนนำเรียน นะครับพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับว่านี่คือความเป็น พิเศษนะครับแล้วก็เป็นความดี นะครับที่เรา นะไม่น่าที่จะอะไรครับไม่สมควรที่จะพลาดโอกาสนะครับในเรื่องของการส่งบุตรหลานเข้าเรียนในโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับ ซึ่งนะครับ ในเรื่องของ วิชาสามัญ นะครับก็เรียนตามปกติ นะครับแปดสาระเหมือนที่กล่าวไปเมื่อกี้ นะครับแต่ ส่วนอื่นๆนะครับที่ผมนำเสนอเมื่อกี้ในเรื่องของภาษา นะครับ ในเรื่องของภาษาสี่ภาษา นะครับ ซึ่งเรา ดำเนิน นะครับการเรียนการสอนนะครับ ไปตามวิสัยทัศน์นะครับคำขวัญของโรงเรียนนะครับซึ่งคำขวัญของโรงเรียนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนก็คือ นะครับปลูกฝังคุณธรรม นะครับนำภาษา วิชาการก้าวหน้า พัฒนาสังคม นะครับ นี่คือ นี่คือวิสัยทัศน์นะครับ ที่ผม ตั้งชื่อ นะครับนำเสนอพี่น้องไป นะครับเบื้องต้นก็คือนิด้าเป็นคลินิกชุมชนแห่งการเรียนรู้ นะครับปลูกฝังคุณธรรมพี่น้องครับ พี่น้อง ที่กำลังรับชม ที่มีเกียรติในเดือนรอมฎอนทุกท่านครับ ปลูกฝังคุณธรรม สังคมทุกสังคมนะครับ ไม่ปฏิเสธการมีคุณธรรม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มนุษย์ทุกภาคส่วนชุมชนทุกคน นะครับ ต้องการใฝ่หา ต้องการที่จะ ได้มาซึ่งสังคมผู้คนที่มีคุณธรรม นะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ทุกคนต้องการทุกคนแสวงหา นะครับทุกคนเรียกร้อง นะครับที่จะให้ได้มาซึ่ง ผู้คนที่มีคุณธรรม นะครับ โรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับก็ได้ปลูกฝังนักเรียนของเรานะครับ ให้มีคุณธรรมอาทิเช่น นะครับท่องจำอัลกุรอานนะครับอ่านกิรออาตี สร้างความเข้าใจ ในความหมายในอัลกุรอาน นะครับ ช่วงเช้าก็ ก่อนที่จะเข้าเรียนก็ ละหมาดดูฮาก่อน นะครับ ละหมาดดูฮาสองรอกะอัตก่อนแล้วก็เข้าเรียน เข้าเรียนคาบแรกก็ อ่านกุรอาน นะครับ ครับนี่ก็คือ ส่วนนักเรียนที่อยู่หอนะครับก็มีกิจกรรม นะครับ ภาคกลางคืนเป็นประจำนะครับเพื่อปลูกฝังคุณธรรม นะครับคุณธรรมเป็นสิ่งที่ สิ่งที่มนุษย์ทุกคน นะครับ จะต้องมี นะครับแม้กระทั่ง ทุกคนในโลกนี้นะครับที่เขา เป็นมุสลิมหรือต่างศาสนิกก็ตามแต่นะครับ มีคุณธรรมนี้ บุคคลที่โลกกำลังต้องการบุคคลที่โลกกำลังรอคอย นะครับมาครับพี่น้องผู้ปกครองที่รักที่มีเกียรติทุก คนนะครับเรามาสร้าง นะครับบุตรหลานของเรานะครับให้มีปลูกฝังบุตรหลานของเราให้มีคุณธรรม นะครับ ต่อไปครับนำภาษา นะครับนำภาษา นะครับในโลกปัจจุบันนี้เป็นโลก นะออนไลน์หมดแล้ว นะครับ นะโลกใบเดียวที่อยู่ใน นะอยู่ในอุ้งมือนะครับดูอยู่ในมือของเรา โลกไร้พรมแดนพี่น้องครับเพราะฉะนั้น โลกไร้พรมแดนนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะเรียนรู้รับรู้ข่าวสารทุกภาคส่วนของโลก ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามแต่ด้วยอะไรครับด้วย นะด้วยอินเทอร์เน็ตด้วยโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ทีนี้นะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้นะข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องของความเป็นไปความเจริญก้าวหน้านะครับเรียนทางไกลอะไรก็ตามแต่นะครับด้วยด้วยอะไรครับด้วย นะสมาร์ทโฟนอินเทอร์เน็ตทีนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราถ้าเรารู้ภาษานี่ครับ เรารู้ภาษาอังกฤษ นะถึงถึงแม้ว่าเราจะไม่เชี่ยวชาญนะครับ รู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้น รู้ภาษาอาหรับเบื้องต้นแล้วก็รู้ภาษามลายูเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ นะครับข้อมูลความรู้ใหม่ๆเข้ามาได้ทุกขณะทุกเวลา นะครับเป็นการสื่อสารในสังคมโลก นะในสังคมโลกออนไลน์ก็ดีในโลกความเป็นจริงก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษานะครับเป็นเป็นอะไรครับเป็น เอ่อเป็นภารกิจของนิด้าเช่นกันนะครับและกำลังปฏิบัติการอยู่นะครับและก็ได้ผล นะมากมายนะครับนักเรียนของเราสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ นะครับแล้วก็พูดภาษาอาหรับได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เรียนรู้ภาษาประเทศเพื่อนบ้านได้สื่อสารกันรู้เรื่องเข้าใจนะครับนี่เป็นความเมตตานะครับนี่เป็นความโชคดีนะครับของพี่น้องทุกท่านนะครับในอำเภอละงูโดยเฉพาะ นะครับเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันนะครับให้บุตรหลานของเรานะครับได้เรียนรู้นะครับในตอนที่เรายังมีมีอะไรครับมีโอกาสอยู่นะครับซึ่งโรงเรียนนี้ก็โรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับได้ นะได้ใช้บริการนะครับในส่วนนี้อยู่นะครับได้ให้บริการท่านอยู่นะครับ ต่อไปครับ นะปลูกฝังคุณธรรมนะครับนำภาษาวิชาการก้าวหน้าครับ นะนี่คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนวิชาการก้าวหน้า นะครับ โรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับก็ได้ ได้รางวัลมากมายครับ ได้กิตติบัตรรางวัลมากมายแล้วก็สอบสอบ นะครับ วัดความรู้ไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต ก็ดี ไอ เน็ต ก็ดี นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับจินตคณิตก็ดีนะครับก็ได้รางวัลมากมายก่ายกองครับ นะแล้วก็ถ้า ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับสามารถที่จะ เข้าไปดูในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตนะครับโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับก็ อยู่ในลำดับต้นๆนะครับของอะไรครับของ โรงเรียนเอกชนทั่วประเทศทั่วประเทศไทยนะครับ ลำดับที่ นะครับร้อยต้นๆนะครับเพราะในประเทศไทยของเรานะครับ มีโรงเรียนเอกชนนี่ประมาณ สามพัน กว่าแห่ง นะครับ สามพัน กว่าแห่งนะครับแล้วก็อยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยต้นๆก็แสดงว่าเป็นเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติแล้วก็น่าความภาคภูมิใจนะครับของพี่น้องเรานะครับในอำเภอละงู นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกียรติ และความดีเหล่านี้นะครับก็คือเป็นบุตรหลานของท่าน นะครับเป็นบุตรหลานของท่านที่มีความสามารถนะครับในการเรียนรู้นะครับแล้วก็สอบ สอบได้คะแนนนะครับเป็น ติดอันดับของประเทศเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความดีเป็นความสวยงามครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับอะไรครับนะกับพี่น้องเราบุตรหลานของเรานะครับในอำเภอละงูนะครับ แล้วก็ ปลูกฝังคุณธรรมนำภาษาวิชาการก้าวหน้าพัฒนาสังคมครับ นะพัฒนาสังคม นะครับนะเราก็ พยายามที่จะฝึกนะครับลูกๆนักเรียนของเรานะครับเป็นประจำ ในการพัฒนาสังคมอาทิเช่นนำ นักเรียนของเรานะครับไป อ่านคุตบะห์ครับ อ่านคุตบะห์คุตบะห์สัมพันธ์ชุมชน นะครับในอำเภอละงูอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอะไรครับสามารถที่จะผลิตคอตีบนักอ่านคุตบะห์ และก็เป็นอิหม่ามได้ด้วยฮาฟิซด้วยครับ ในเวลาเดียวกันคือเป็นคอตีบอ่านคุตบะห์ แล้วก็นำละหมาดเป็นอิหม่าม นะครับแล้วก็ท่องจำอัลกุรอาน ด้วยนะครับเป็นฮาฟิซด้วยครับ เราก็ให้นักเรียนเหล่านี้นะครับนักเรียนเหล่านี้ก็เป็นบุตรหลานของท่านเช่นกันนะครับที่ได้ ร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดของเรานะครับอำเภอละงู โดยที่นักเรียนเหล่านี้ครับได้ไปอ่านคุตบะห์เป็นอิหม่ามตามมัสยิดต่างๆนะครับทั่วอำเภอละงูเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะปรับความเข้าใจสร้างความเข้าใจนะครับในเรื่องของอัลอิสลามในเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของหลักการศาสนาในเรื่องของวิถีชีวิตนะที่ปลอดภัยวิถีชีวิตที่มีความสุขความบารอกะห์ความจำเริญนะครับก็คือวิถีชีวิต อัลอิสลามวิถีชีวิตมุสลิมนี่คือเป็นเป็นความดีครับนะเป็นความดีที่ ที่อะไรครับนะที่เกิดขึ้นนะครับกับพี่น้องผู้ปกครองนักเรียนของเรานะครับนะก็เป็นบุตรหลานของท่านเองครับ นะผมคิดว่าน่าจะกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์สักพันครั้งสักสักร้อยครั้งนะครับที่อะไรครับที่บุตรหลานของเราได้เป็นคนดีบุตรหลานของเราสามารถที่จะนำพาสังคมนะครับเป็นผู้นำนะครับในชุมชนเล็กๆในหมู่บ้านในมัสยิด นะครับ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ เรียนรู้อีกเช่นกันนะครับก็คือพวกเขา ไปร่วมกันละหมาด ยานาซะห์นะทุกๆยานาซะห์ตามท้องที่ต่างๆในอำเภอละงู นะครับซึ่งเป็นเป็น เรื่องที่ที่น่าภาคภูมิใจครับนะลูกๆนะครับนะลูกๆนักเรียนนะครับนะที่เป็นบุตรหลานของท่านนะครับได้ไปอ่านดุอาได้ไปละหมาดได้อ่านอัลกุรอานได้ดุอาให้กับมัสยิดให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับในมัสยิดต่างๆในกูโบนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่อะไรครับเป็นของขวัญนะครับที่อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับบุตรหลานของท่าน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ถ้าเราอะไรครับถ้าเราไม่ร่วมกันสร้างนะครับเยาวชนอนุชนรุ่นต่อไปนะครับ นะใครเล่านะครับที่จะมาดูแลนะครับในเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับทุกคนจะต้องเจอ นะครับทุกคนจะต้องเอ่อต้องอะไรครับต้องต้องพบประสบเจอ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีบุตรหลานเราก็ช่วยกันรณรงค์นะครับสร้างบุตรหลานของเรานะครับให้ให้อะไรครับให้ เอ่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเองและก็และก็ตัวเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับเป็นคลินิกนะครับเปรียบเสมือนคลินิกชุมชนครับไม่ได้สอน ไม่ได้สอนแค่ระดับหนึ่งระดับใด นะครับ พี่น้องผู้ปกครองที่รักที่เคารพที่มีเกียรติทุกท่านครับแล้วก็ในวันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับทุกสัปดาห์ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกานะครับเราก็จะมีการเรียนรู้อิสลามนะครับศึกษาผู้ใหญ่ นะครับที่ณที่โรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์เช่นกันนะครับก็ เราให้บริการนะครับเราให้บริการชุมชนนะครับอำเภอละงูนี้เป็นเวลาสิบสามปีที่ผ่านมาและถึงปัจจุบัน นะครับเรายินดีนะครับที่เราดีใจภูมิใจครับแล้วก็ยินดีที่ได้ให้บริการท่านนะครับด้วยความยินดี นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า มีผู้คนนะครับมีพี่น้องประชาชนนะครับในชุมชนอำเภอละงูเข้ามาเรียนรู้นะครับในทุกๆวันอาทิตย์ก็เป็นจำนวน มากเช่นกันนะครับเกือบร้อยหรือว่าเป็นร้อยก็เป็นไปได้นะครับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับก็มีการเรียนรู้นะครับอัลกุรอานอัลฮะดีษแล้วก็ วิชาความรู้ที่เกิดประโยชน์นะครับให้แก่ตัวเองและก็ชีวิตครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ปกครองนะครับและที่ร่วมรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ทุกภาคส่วนทุกท่านนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า Nida Channel นะครับ Nida Channel ยินดีให้บริการนะครับให้บริการกับ พี่น้องทุกท่านนะครับในทุกภาคส่วนในเรื่องของการเรียนรู้เราเลยก็บอกว่านิด้าเปรียบเสมือนดังชุมชนคลินิกนะครับเป็นคลินิก ชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับครับก็ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้นะครับก่อนที่จะจบนะครับตอนที่หนึ่งนะครับ การเรียนรู้นี่มันเป็น นะเดี๋ยวนี้นะครับ เอ่อเขาบอกว่าเรียนรู้ที่ที่บ้านก็ได้ นะไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนเรียนออนไลน์ครับ นะครับออนไลน์ก็ได้ครับอันนี้ก็ดีนะครับอันนี้ก็ดีครับเพราะในยุคปัจจุบันนี้เราก็ มีโรคระบาดโรคโควิดบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ต้อง คำนึงถึงเช่นกันนะครับครับพี่น้องผู้รับศรัทธาครับแต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับโลกนี้เจริญมาโลกนี้ได้รับการพัฒนาและก็เจริญรุ่งเรืองมาในอดีตทุกยุคทุกสมัยนะครับ ต้องมีการเรียนรู้มีครูมีศิษย์นะครับมีห้องเรียนนะครับแล้วก็มีสื่อการสอนอุปกรณ์การสอนนะครับมีบรรยากาศการเรียนการสอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผลิตนะความสำเร็จนะผลิตอะไรครับผลิต ผู้ผู้ที่มี มีความรู้ที่ประเสริฐสุดและก็สามารถที่จะมีความสำเร็จในชีวิตพัฒนาตัวเองสังคมและครอบครัวได้แล้วในอดีตนะครับเป็นบุคคลที่มี ที่เรียนรู้ในห้องเรียนมีครูนะเหมือนเหมือนที่นำเสนอไปเมื่อตะกี้นะครับครับก็ ในหลักการ เรานะครับการเรียนรู้นี้ ตลอดชีพนะครับตลอดชีพตลอดชีวิต นะครับแต่ในวัยเด็กนี่แต่แต่ในวัยเด็กครับก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ในโรงเรียนในมหาลัยในสถาบันนะครับ ส่วนคนที่มีภาระหน้าที่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ตอกย้ำนะครับได้ย้ำเตือนนะครับซึ่งเป็น มหาบุรุษที่มีความสำเร็จนะครับในโลกนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็น เป็นทุกอย่างครับนะท่านเป็นทุกอย่างเป็นบุรุษต้นแบบ นะครับเป็นบุรุษต้นแบบนะทุกอย่างทุกภาคส่วนนะครับท่านเป็น เอ่อ เป็นครูท่านเป็นอาจารย์นะครับท่านเป็นผู้นำชุมชนผู้นำครอบครัว นะครับแล้วก็ท่านเป็นลูกที่ดีพ่อที่ดีนะครับนะเป็นครูที่ดีนะครับเป็น นะคนที่ทำงานทำมาหากินหารายได้เลี้ยงชีพนะครับ ที่เป็นตัวอะไรครับเป็นผู้ที่มีความสำเร็จในในทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะได้ย้ำเตือนบอกว่าไงครับนะตอลาบุลอิลมิฟารีดะตุน อะลากุลลิมุสลิมิน นะครับวะมุสลิมะติน นะครับ การเรียนรู้ทำความเข้าใจนั้นการศึกษาหาวิชาความรู้นั้นเป็นอะไรครับ นะเป็น ฟัรดูครับเป็นฟัรดูอีน นะฟารีดะตุนอะลากุลลิมุสลิมินเป็นฟัรดูครับ นะลงบนเหนือมุสลิมและก็มุสลิมะทุกคน นะครับเพราะการที่เราไม่รู้นะครับเราก็สามารถที่จะ อยู่ในโลกนี้ยากลำบากครับ นะยากลำบากครับ ทีนี้การเรียนรู้เป็นวาญิบนะครับเป็นฟัรดูที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะก็ได้บอกว่าไงครับนะการเรียนรู้นั้น นะการเดินทางไปเรียนที่โรงเรียนก็ดีนะครับก็เหมือนกับว่าเดินทางไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับนะก่อนที่จะจากกันในตอนที่หนึ่งนะครับผมอยากจะเน้นย้ำว่าเรามาร่วมกันนะครับ นะเรามาร่วมกันเพื่อพัฒนานะชุมชนนะครับนะอำเภอละงูของเรานะครับนะเพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้นะตลอดไปนะครับซึ่งนิด้าก็นะยินดีนะครับนิด้าก็มีส่วนร่วมมาตลอดนะครับแล้วก็นิด้าก็ได้นำเสนอ นะครับนะผู้คนความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์มากมายครับให้กับสังคมในอำเภอละงูดังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นโอกาสทองโอกาสดีนะครับนะที่เราทุกคน นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อะไรครับได้ ให้เรานั้นได้มาอยู่ในโลกนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะอะไรครับนะทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์นะครับดังที่กล่าวมาข้างต้นครับช่วงนี้ผมอยากจะพักไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อว่านะครับจะได้ต่ออีกตอนต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมนะครับและกระถางว่าถูกต้องก็ถือว่าอะไรครับก็ถือว่าเราทุกท่านเราทุกคนนะครับทุกภาคส่วนนะครับจะต้องมาร่วมกันทำงานนะครับเพื่อให้เกิดชุมชนนิด้าแห่งการเรียนรู้ต่อไปครับชุกรันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Allah.